อ๋อ ตอนนี้ก็มี The Nation เคย survey เรานะครับว่าเรามี Market Share เยอะสุดทางด้าน Product Portfolio Management นะฮะ เข้าใจว่า survey เราเมื่อปี 07 มั้งเราได้ 44% Market Share ตอนนี้เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึง 50% แล้วเหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คู่แข่งเรา ไม่มีทีมเซลล์ในเมืองไทยแล้วเขาเริ่ม downsize ลงมาแล้ว 2-3 ปีแล้วฮะ มีคนใช้ระบบเราบริหารเงินอยู่ประมาณ 2.2 ล้านล้านบาทนะฮะ ก็จะเป็น Product เกี่ยวกับเรื่องการบริหารการลงทุนพวกนี้ครับ คำถามนี้ผมเคยถามเจ้านายผมที่ Citibank Mr. คูโบตาซัง ผมบอกว่า Citibank รุ่นผมเนี่ยนักเรียนทุนคิง Stanford 3 คนอยู่ด้วยกันเลย มีแต่พวกจบเก่งๆ คุณบริหารจัดการยังไง มิสเตอร์คูโบตาซังบอกว่า หลายเดือนแรกต้องลดอีโก้เขาก่อน วิธีการลดอีโก้ของ Citibank เนี่ยทำไงรู้ไหมฮะ แล้วก็ให้พวกจบทุนคิงทั้งหลายเนี่ยไปขอเงินฝากชาวบ้าน พอเราลดอีโก้เขาได้ถึงจุดหนึ่งแล้ว เราค่อย blend ทีมเพื่อให้เกิดทีมเวิร์ก วิธีการเดียวกันใช้ที่นี่ด้วย ตอนนี้เนี่ย ครั้งหนึ่งอาจารย์ธรรมศาสตร์ไปถาม Intel ทาง Intel เขาก็เลยมาเล่าให้ผมฟังบอกว่า เอ๊ะ คุณรู้จักบริษัทชื่อว่า Wealth Management System Limited ไหม ทำไมลูกศิษย์เขาที่ 1 2 3 ของรุ่นเขามาอยู่ที่ Wealth หมด ทำไมไม่มาอยู่ IBM ไม่ไปอยู่ Microsoft ถ้าคุณมาดูที่นี่เด็กเหรียญทองเต็มไปหมดเลยอยู่ใน Wealth เนี่ย วิธีการก็คือเราต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เขาทำงานเป็นทีมได้ แล้วเขาจะต้องคุณจะต้องเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณต้องลดอีโก้เขาเป็น คุณจะต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อที่เขาทำงานเป็นทีมได้ อย่างนี้เป็นต้นฮะคุณจะถึงเอาคนเก่งๆพวกนั้นอยู่ และอย่าลืมว่าคนเก่ง เขาจะอยู่ถ้ามีงานที่ท้าทายให้เขาทำด้วย การลด turnover ที่ดีเนี่ยมันมีหลักง่ายๆอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกคือ orientation การปฐมนิเทศที่ดี ใน 2 เดือนแรก คุณจะลด turnover ได้เยอะ นั่นอันที่ 1 อันที่ 2 คุณต้องเข้าใจปัจจัยของการที่คนลาออกจากองค์กร คนลาออกจากองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เขาคนลาออกเพราะ supervisor ก็ไม่ได้ลาออกเพราะว่าหลาย ๆ อย่าง Harvard Business Review เคยทำการวิเคราะห์นะฮะแล้วเรามาหาปัจจัยที่คนลาออก มี 4 ปัจจัย ปัจจัยที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดเลยนะ ก็คือเรื่องเงินเดือน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่าบอกว่าเงินเดือนต่ำกว่าลูกน้องเราก็ลาออกไม่ใช่ มันเป็นเพียงข้ออ้าง คุณต้องหาเหตุผลให้เจอ และถ้าหาเหตุผลเข้าไปลึกๆ จะเจอเสมอว่าส่วนใหญ่ลาออกเพราะ supervisor เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผล 4 ข้อที่คนลาออก เหตุผลที่น้ำหนักน้อยที่สุดคือเงินเดือน รองลงมาก็คือ ความอะไรนะ บรรยากาศในการทำงาน ที่มันไม่สนุก และที่แย่กว่าก็คือมันไม่แฟร์ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม นั่นคือปัจจัยที่ 3 ปัจจัยที่ 2 ที่มีน้ำหนักมากกว่าก็คือความรู้ ถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาไม่ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วไม่ท้าทายเขาก็ไป แต่ปัจจัยแรกที่ทำให้คนลาออกมากที่สุดก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าอยู่องค์กรนี้ไปทำไม เขาไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์เขามีค่ากับองค์กรยังไง เขาไม่รู้ vision mission strategy หรือ goal ที่ชัดเจนขององค์กร ครั้งหนึ่ง ตอนที่ NASA เนี่ยบอกว่าต้องส่งคนไปโลกพระจันทร์เนี่ย แม้แต่พนักงานทำความสะอาดก็มาทำงานแต่เช้า เพราะเขารู้ว่าเขามีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ต้องส่งคนไปอยู่ดวงจันทร์ไปขึ้นไปบนดวงจันทร์ให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนในองค์กรเนี่ยรู้ goal ที่ชัดเจนของตัวเอง เขาจะเริ่มรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีเป็นจุดไหนแล้วก็มีคุณค่ากับองค์กรยังไง เขาจะอยู่กับองค์กรของคุณได้นานกว่าที่คุณมัวแต่ไปขึ้นเงินเดือนเขา อ๋อเราก็เคยเจอฮะ ส่วนใหญ่ลูกค้าลูกน้องบางครั้งก็ลาออก แล้วยิ่งตอนนี้เราก็โดนดึงเยอะนะ เพราะว่า <laughs> มีคนเวลาหาคนไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเอาจากเราเนี่ยฮะ เราก็จะเล่าให้เขาฟังว่า ผมก็ใช้หลักการข้อแรกนั่นแหละเล่าให้เขาฟังว่า องค์กรนี้มี wealth แล้วเราจะ มีประโยชน์กับสังคมยังไง มี wealth ไปเพื่ออะไร แล้วเราก็จะเล่าให้เขาฟังว่าแล้วเขาสำคัญกับ wealth ยังไง แล้วเรากำลังจะไปทำอะไรเพื่อให้เกิด ประโยชน์กับตัวเขาองค์กรแล้วก็สังคมยังไงเขาก็จะเล่าให้เขาฟังนี่ฮะ หลายครั้งก็ใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่เล่าแล้วก็แก้โดยการที่จัดปฐมนิเทศใหม่ที่ค่อนข้างเร็ว และการปฐมนิเทศของเราเราให้ความสำคัญ ไม่ได้หมายความว่ามาปุ๊บกฎระเบียบหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้บอกเรื่องพวกนั้นเลย เราเล่าให้เขาฟังว่าเรากำลังจะไปไหนด้วยกัน แล้วทำไมเขาควรจะภูมิใจที่มาทำงานกับเรา อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะฮะ ตั้งแต่มี success story ในระดับหนึ่งแล้ว คราวนี้ก็เริ่มได้คนเก่งๆ แล้วก็มีอะไร มีหลักฐานพอที่จะให้เขาเห็นได้ชัดนะว่าที่เราพูดมาเนี่ยมันจริงอย่างที่เราพูดนะ